สวัสดีครับผมธาราอสังหาปราจีนครับวันนี้พามาชมแปลงแบ่งล็อกที่ต้องการที่จะนำเสนอขายครับ พื้นที่ตรงนี้จะอยู่ใกล้นิคมอุตสาหกรรม สามศูนย์สี่ ปราจีนบุรี อยู่ใกล้นิคมอุตสาหกรรมโรจนะปราจีนบุรีครับอยู่ใกล้ โรงพยาบาลเกษมราษฎร์ปราจีนบุรีโรงพยาบาลจุฬารัตน์ นะสามศูนย์สี่อินเตอร์ครับปราจีนบุรี ซึ่งจากตรงนี้ออกไปถนน สามศูนย์สี่ ปราจีนบุรีครับ ระยะทางประมาณ สามกิโลเมตรเท่านั้น จากตรงนี้ไปนิคมอุตสาหกรรม สามศูนย์สี่ ปราจีนบุรี ระยะทางประมาณ หก กิโลเมตรและก็จากตรงนี้ไปนิคมอุตสาหกรรมโรจนะปราจีนบุรีครับระยะทางประมาณ สิบสอง กิโลเมตรเท่านั้นครับ จากตรงนี้ไปโรงพยาบาลจุฬารัตน์ไปโรงพยาบาลเกษมราษฎร์ ไปตลาดสดหน้าโรงพยาบาลครับระยะทางประมาณ หก กิโลเมตร เป็นแปลงแบ่งล็อกขนาดเล็กครับเนื้อที่ สองร้อย ตารางวา สองงานหรือว่าครึ่งไร่ครับ ครึ่งไร่นะไร่หนึ่งมีสี่ งานนะ หรือว่า สี่ร้อย ตารางวาเราแบ่งขาย แปลงละ สองร้อย ตารางวาราคา หกแสน ครับ ราคา หกแสน อยู่ใกล้นิคมอุตสาหกรรมนะฮะสำหรับพนักงานที่อาศัยอยู่โซนนี้ครับ สำหรับแปลงนี้เราจัดสรรให้กับลูกค้าที่งบประมาณ หกแสน นะฮะตรงนี้ สามารถมาวางดาวและก็ผ่อนกับเจ้าของได้โดยตรงครับ สำหรับลูกค้าที่จะซื้อเงินสดครับแปลงนี้ก็ซื้อได้ครับ ซื้อเงินสดซื้อได้เลยฮะตรงนี้ หน้ากว้างเฉลี่ยครับ แปลงละ ยี่สิบจุดห้า เมตร และด้านหน้าตรงนี้ครับที่ธาราเดินนะฮะถนนกว้าง แปด เมตร เป็นถนนเส้นหลัก มีทั้งหมด สี่ แปลงนะครับ ด้านหน้าตรงนี้มี สี่ แปลงแต่ละแปลงนั้นหน้ากว้าง ยี่สิบจุดห้า เมตร และก็ลึกลงไปประมาณ สามสิบเก้า เมตร ในส่วนแปลงที่เข้าไปในซอย นะจะมีถนนสาธารณประโยชน์ให้ลูกค้านะครับใช้ประโยชน์ถนนกว้าง หก เมตรหน้ากว้างเฉลี่ยเท่ากันเลยครับ ยี่สิบจุดห้า เมตรและก็ลึกลงไปประมาณ สามสิบเก้า เมตร นะครับเข้ามาจากถนนลาดยางเพียงเล็กน้อยครับมีแค่แปลง รถขนส่งเนี่ยครับกั้นอยู่ นะก็มาถึงแล้วนะฮะ เดี๋ยวเราแบ่งให้กับลูกค้าเลยครับมีทั้งหมดหกแปลงเองนะครับตรงนี้ มาก่อนได้เลือกทำเลก่อนครับราคาเท่ากันด้วยนะตรงนี้ครับ ลูกค้าที่ต้องการหน้ากว้างหกเมตร ลูกค้าที่ต้องการติดถนน แปดเมตรเนี่ยครับก็ แปลงด้านหน้าเลย นะสำหรับลูกค้าที่ต้องการในซอยนะฮะก็มีอยู่สองแปลง การเดินทางครับถ้าลูกค้าอยู่โซนกรุงเทพมหานครอยากจะมาจับจองไว้นะครับทำบ้าน พักอาศัยนะครับ ซื้อไว้เก็งกำไรครับแปลงนี้ เดินทางจาก เดินทางจากฟิวเจอร์พาร์คมานะครับระยะทางประมาณหนึ่งร้อยสี่สิบกิโลเมตร จากตรงนี้ไปโซนสนามบินสุวรรณภูมิครับระยะทางประมาณหนึ่งร้อยสิบสองกิโลเมตร จากตรงนี้ไป หาดบางแสนครับชลบุรีระยะทางประมาณหนึ่งร้อยสิบสี่กิโลเมตรครับ เป็นที่ เงินผ่อนฮะตรงนี้ วางดาว ห้าหมื่น ครับลูกค้าสามารถผ่อนได้ครับ สามถึงห้า ปี ครับวันนี้ธาราพาทุกท่านเข้าชมที่ดินที่ต้องการที่จะนำเสนอขายครับ เป็นพื้นที่แบ่งล็อกแบ่งผ่อน เนื้อที่สองร้อยตารางวา อยู่ใกล้นิคมอุตสาหกรรม สามศูนย์สี่ นิคมโรจนะปราจีนครับ สองร้อยตารางวาราคาอยู่ที่ หกแสน ธาราพาทุกท่านเข้าชมไว้เพียงเท่านี้ครับธาราสังหาปราจีนกราบขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม ช่องธาราสังหาปราจีนได้มาครับกราบขอบพระคุณอย่างสูง วันนี้ธาราขออวยพรให้ทุกท่านครับมีสุขภาพพลานามัยแข็งแรง ไม่เจ็บไม่จนอย่าจนอย่าเจ็บครับ สุขภาพดีทั่วหน้า ประกอบกิจการค้าขายอะไรครับขอให้ราบรื่นตลอดครับ ประกอบกิจการค้าขายประกอบธุรกิจประกอบกิจการอะไรนะฮะก็ขอให้มีแต่ความ เจริญรุ่งเรืองขึ้นอย่างต่อเนื่องครับ เงินไหลนองทองไหลมาลูกค้าไหลมาเทมาครับสินค้าและก็เบน สินค้าและก็แบรนด์ของท่านครับเป็นที่โด่งดัง ลูกค้า รักลูกค้าหลงโชคดีมีชัยทุกท่านครับร่ำรวยร่ำรวยทุกท่านวันนี้ธาราสังหาปราจีนกราบขอบพระคุณครับ